มานี่มา มาเดินมาลูกมาเร็วเดินมาเร็วเร็วเดินมาเร็ว มาลูกโอ้มานี่มามาลูก มาเดินมาลูกมา เดินมาลูก มาลูกมา เราเดินมานี่เรา ได้พาน้องทองคำไปพบกับคุณหมอแล้วนะคะ ตอนนี้คุณหมอได้ทำการตรวจน้องทองคำนะคะ คุณหมอ บอกว่าลักษณะของน้องตอนนี้คืออาการช้อคนะคะ อาการช้อคก็เกิดได้จากหลายสาเหตุ หนึ่งคือได้รับสารพิษหรือได้รับพิษจากพวกแมลง คือตอนนี้แม่วาก็ไม่ทราบได้นะคะว่าน้องเกิด จาก ภาวะไหนนะคะ ตอนนี้ก็คุณหมอก็เช็ค ระบบประสาท ก็ตอนนี้ระบบประสาทก็ยังไม่เสียนะคะ มีการตอบรับตอบสนองกับที่คุณหมอทำนะคะ ก็ตรวจไข้ก็มีไข้ต่ำๆค่ะ คุณหมอก็ได้ฉีดยาให้น้องด้วยนะคะ ประเมินตอนนี้ก็คือตอนนี้อาการน้องก็มีตาลอยนะคะ คุณหมอบอกเกิดจากภาวะช้อค ตอนนี้ก็ พอเกิดภาวะช้อคก็ จะทำให้เกิดสายหลายสาเหตุ น้องสั่นด้วยนะคะ ตอนนี้ เขาจะสั่นไปทั้งตัว เพราะว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ ตอนนี้ก็คือ ตาลอยนะคะ ไม่มีคุณหมอก็ตรวจดูว่าตามตัวมีบาดแผลไหม น้องไม่มีบาดแผลนะคะ ตามตัว ตรวจม่านตานะคะ ตอนนี้ตรวจม่านตา ตรวจใน คำดูนะคะว่าในช่องท้องมีก้อนอะไรไหม ในช่องท้องมีอะไรผิดปกติไหมนะคะ ในช่องท้องคุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรนะคะ ไม่มี ไม่แข็ง ท้องไม่แข็ง คุณหมอก็ ตรวจหลายๆอย่าง ประเมินแล้วคุณหมอบอกว่าตอนนี้น้องควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะว่าเกิดอาการช้อค ก็คือตอนนี้ก็จะมีคุ้มคลั่งบ้าง ทรงตัวไม่อยู่ เดินเดินนี่คือเขาจะทรงตัวไม่ได้นะคะ จะไม่มีแรง ตอนนี้ก็คือเขายังมึนงงอยู่นะคะ งงตาลอย คุณหมอตรวจแล้วก็ตอนนี้ก็ให้แม่วาทิ้งน้องไว้ที่คลินิกหมอก่อนนะคะ ว่าคุณหมอเขาจะต้องดูอาการแล้วก็คอยฉีดยาให้น้องอีกนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ ที่เมตตาค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องทองคำนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ถามไถ่อาการน้องทองคำมา ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วแม่วาก็จะอัปเดตอาการน้องให้ได้ชมกันเป็นระยะนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ